สวัสดีครับ สมาชิกกลุ่มเปลี่ยนเส้นลายมือเปลี่ยนชีวิตลิขิตชีวิตได้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับตารางพื้นฐานลักษณะมือ เพื่อที่จะเชื่อมโยงไปถึงกับการ เปลี่ยน เส้นลายมืออีกตารางหนึ่งนะครับ คืออย่างนี้ เดี๋ยวผมเริ่มทำความเข้าใจในตารางแรกนี้ก่อนนะครับ ที่วันสัมมนาผมให้ตารางนี้ไปนะครับ เป็นเอกสารแจกเป็นชีตมีอยู่2แผ่นนะ ก็คือแผ่นแรก เป็นตารางพื้นฐานตรงนี้นะครับ ผมจะทำไฮไลท์ให้ดูนิดหนึ่งนะครับ คือตรงตำแหน่งนี้นะครับ เขาจะเขียนว่า อย่างนี้นะครับ ลองดูตรงนี้นะครับ อันนั้นคือที่1นะครับ อันที่2ก็คือว่าแผ่นมันจะมีอีกแผ่นเปล่าๆอีกแผ่นหนึ่งอยู่ด้านล่างที่ผมให้ไปนะครับ2แผ่น แผ่นนี้เอาไปไว้เพื่ออะไร ไปไว้เพื่อบันทึกว่าที่ผมเตรียมให้ไปนั่นนะครับ มันจะมีอีก ชุดหนึ่งที่ผมให้ดาวน์โหลดนั่นแหละนะครับ คือตรงนี้ให้ท่านไปสังเกตว่าในมือซ้ายของท่านเนี่ยมีเส้นอะไรตำแหน่งอะไรที่ต้องเปลี่ยนบ้างก็เขียนบันทึกไว้ตรงนี้นะครับ บันทึกของท่านเองนั่นแหละนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บพอมันผ่านไปสักระยะหนึ่งนะเราก็จะได้มา บันทึกเพิ่มเติมว่ามีการเปลี่ยนไปอย่างไร ไม่เปลี่ยนอย่างไร มีเส้นอะไรเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยลองสังเกตนะครับ อันนี้ผมให้ไปเพื่อที่จะได้ เช็ค ตัวเองนะครับ เป็นตารางเช็คว่ามีเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ ทีนี้ กลับมาที่ตารางแรกนะครับ ตารางนี้นะครับผมจะให้ไปเป็น ของแต่ละท่านเฉพาะตัวเลยนะครับ ให้สังเกตตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตรงตำแหน่งนี้จะมีหมายเลขและก็มีชื่อของแต่ละท่านอยู่นะครับ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ จะมีหมายเลข และก็ชื่อของแต่ละท่านอยู่นะครับนะอันนี้ผมจะส่งให้เป็นรายตัว แต่ละคนก็จะทราบของตัวเองเท่านั้นนะครับ ก็คือ ตารางนี้ก็บอกแล้วเป็นตารางจริตมือลักษณะมือเพื่อที่จะให้แต่ละเจ้าของมือได้ทราบถึงจริตได้ทราบถึงความเป็นตัวตนนะครับ ว่าตัวเองเป็นมือแบบไหน แล้วก็จริตคืออะไรอาชีพการงานคืออะไรนะครับ อย่างนี้นะครับผมยกตัวอย่าง ห <coughs> มายเลข4นี้นะครับ ถ้าเรามาดูด้านหลังปุ๊บเราจะเห็นตรงนี้นะครับ มันจะมีเลขคำว่า50อยู่ ตรงช่องนี้นะครับ แล้วก็เลข20อยู่ตรงช่องนี้นะครับ ถ้าเราลงดูให้เต็มครบตารางนี้เราจะเห็นว่ามี เลข30อยู่ตรงนี้ด้วย ทีนี้ให้ย้อนกลับมาดูว่า เลขแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงอยู่นะครับ ก็คืออย่างมือนี้แสดงว่าเป็นมือผสมหลายอย่างมากนะครับ ก็คืออยู่ตรงตำแหน่ง หมายเลข2ก็คือมือสี่เหลี่ยม ถึง 50% นะครับ ตัวเลขนั้นคือเปอร์เซ็นต์นะครับ พอ ผมให้ดูช้าๆนะครับ พออีก 20 คืออะไร 20 คือ เป็นมือศิลหมายเลข4กลวยศิลปลายนิ้วมนนะครับนี่สังเกตนะครับให้ไปอีก 20% ไอ้ 30% สุดท้ายเป็นอะไร เป็นมือใบพายนี่นะครับ เห็นไหมครับ มือนี้เป็นมือผสม อันนี้คือตารางที่จะบอกจริตของแต่ละท่าน ทีนี้สังเกตนะครับในแต่ละลักษณะมือเนี่ย ผมจะเขียนจริตไว้ให้ด้วยนะครับ ผมจะเขียนคำว่าจริตอย่างมือสี่เหลี่ยมมีจริตนี้ผสมอยู่ มือหมายเลข4มีจริตนี้ผสมอยู่ มือหมายเลข6มีจริตนี้อยู่ อย่างเงี้ยนะครับคำว่าจริตก็คือ ความเป็นนิสัยของตัวท่านนั่นแหละนะครับ ความเข้าไปเกี่ยวข้อง ทีนี้ว่าในแต่ละช่องเนี่ยผมก็จะมีอธิบายโดยย่อไว้ แล้วก็อาชีพการงานที่เกี่ยวข้องนะครับ อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับ แสดงว่ามือนี้ทำได้หลายอย่างมากนะครับ ลองดูนะครับ อะไรที่มันตรงกับจริตเราเนี่ยเราจะทำได้ดีกว่า เพราะมันเป็นตัวเรา ทีนี้ ก็ลงมาด้านล่างของตารางนิดนึงนะครับ จะมีหมายเหตุอยู่นะครับ ก็คือเป็นเล็บ เกี่ยวกับเล็บนะครับ อย่างเนี้ย อย่างมือเนี้ย มือหมายเลข4เนี่ย มือหมายเลข4ตามตารางนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มเล็บ นี่นะ กลุ่มเล็บสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับ กลุ่มเล็บสี่เหลี่ยม ผมก็ตอบเยสไว้นะครับ ในขณะเดียวกันเล็บเป็นแบบไหนนะครับ ก็เป็นเล็บใหญ่อย่างนี้นะครับ คือตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีตรงตำแหน่ง เล็บบอกว่าเล็บใหญ่ความหมายคืออะไร มือท่านอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ นะโอเค นี่คือธรรมชาติของตารางนี้ที่จะบอกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกสักท่านหนึ่งนะครับ แต่ละท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดมาอีกสักตารางหนึ่งนะครับดูตารางหมายเลข5นะครับ ตารางหมายเลข5นะครับ ตารางหมายเลข5เป็นท่านใดไม่ทราบนะครับ ก็เจ้าของหมายเลข5ก็ไปดูภาพของตัวเองประกอบเอานะครับ หมายเลข5ปุ๊บเนี่ย มือนี้มีอยู่กี่ลักษณะมาดูนะครับ มี 20 กับ 80 เห็นไหมสัญญาอันนี้คือน้ำหนักค่อนข้างจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยเฉพาะอาจจะผสมอย่างอื่นเข้ามาเล็กน้อยนะครับ เราดูที่ 80 ก่อนนะ 80 เป็นมือใบพาย เห็นไหมครับ 80 เป็นมือใบพาย อีก 20 เป็นอะไร เป็นมือกลวยศิลนะ ทีนี้มือใบพายจริตคืออะไร อาชีพการงานคืออะไร อะไรยังไงนะครับ ทีนี้ลงมาด้านล่างเราก็จะมาดูเรื่องของ แบบของเล็บ มือนี้เป็นเล็บสามเหลี่ยมเห็นไหมครับ ผมจะเขียนว่าเป็นเล็บสามเหลี่ยมเพราะผมติ๊กเยอะข้างหลังนะครับ แล้วก็ เป็นเล็บเล็กด้วยนะครับ จะเห็นไหมครับว่าคือในแต่ละช่องเนี่ยจะมี ตัวชื่อแล้วก็มีความหมายเกี่ยวข้องอยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นลักษณะของตัวท่านเองนะครับ ดูได้จากทั้งลักษณะนิ้วลักษณะ มือลักษณะเล็บด้วยนะครับ ก็ดูได้หมดนะครับ เอาละนี่คือตัวอย่างที่ผมเปิดมาให้ดูสัก3คนนะครับ ไปเอาดูสักคนหนึ่งไหม สักคนหนึ่งเนาะโอเคเอาคนที่47แล้วกัน คนที่47ตารางที่47เป็นใครไม่ทราบนะครับแต่ เราจะเห็นว่า นี่จะเข้ากลุ่มมือ ใบพายหมายเลข6 80แล้วก็เป็นกลุ่มมือศิลป์หมายเลข4 20ไปดูเล็บเป็นยังไงนะครับ เป็นเล็บเล็กอีกเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีกลุ่มเล็บผสมเห็นไหมครับผสมเป็นเล็บสี่เหลี่ยม ซะ80นะเป็นเล็บ กลมเล็กซะ20อย่างนี้เห็นไหมครับแต่ละแบบของเล็บผมก็จะมีคำอธิบายประกอบอยู่เช่นกันนะครับอย่างเล็บสี่เหลี่ยมคืออย่างนี้นะครับอธิบายไว้อย่างนี้ถึง 80% แสดงว่าน้ำหนักของคุณอยู่ที่เล็บสี่เหลี่ยมนี่แหละนะครับมีขนาดแบบไหนนะครับ ขนาดเล็กนะเล็กคืออะไรก็คือเป็นคนที่มีสมาธิ ไม่ค่อยมั่นคงมีความเปลี่ยนแปลงบ่อยสนใจหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมก็อธิบายไว้ให้นะครับอย่างนี้นะครับ เอาละดูอีกสักมือไหมดูอีกสัก <laughs> อ่ะเอาดูตารางที่49แล้วกันนะครับ ตารางที่49เป็นกลุ่มมือแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวนี้ขึ้นมานิดนึงโอเค ตารางที่49เป็นกลุ่มมือตึ๊ดๆๆนี่เลยคล้ายๆกันนะครับคือบางคนก็อาจจะซ้ำกันได้นะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะแต่ละคนก็ไม่ทราบว่าของใครเป็นยังไง ทราบของตัวเองก็พอนะครับโอเคเอาละทีนี้เดี๋ยวผมโยงไปให้ดูนิดหนึ่งนะครับสมมุติว่าแต่ตะกี้ผมเปิดตารางหมายเลข5ขึ้นมาอย่างนี้นะครับทีนี้ ตัวเจ้าของ หมายว่าตัวท่านได้รับตารางของท่าน ทางไลน์ปุ๊บเนี่ยท่านเปิดมาแล้วปุ๊บเนี่ย คือของท่านคือหมายเลข5ตารางหมายเลข5ก็คือนั่นแหละตารางของท่านเองมันจะมีชื่อกำกับอยู่แล้วแหละนะครับตอนนี้ผมส่งไปทีนี้พอหมายเลข5ปุ๊บท่านก็ไปดูอันนี้เลยนะครับ ให้ท่านไปดูที่ผมส่งไฟล์ให้ดาวน์โหลดนะครับก็คือไฟล์รูปมือนะคุณก็ไล่มานะครับมาถึงหมายเลข5นี้นะครับหมายเลข5ปุ๊บเนี่ยที่ผมบอกว่าเล็บ เป็นเล็บสามเหลี่ยมเล็กนะเป็นมือใบพายอย่างเงี้ยผมก็ดูจากลักษณะนี้นะครับมาให้แล้วก็แยกจำแนกออกไปว่า เป็นมือใบพายแบบไหน นะแล้วก็มีน้ำหนักเล็บยังไง จริตเป็นยังไงอาชีพการงานเหมาะสมแล้วก็เขียนไว้ให้แล้วนะครับทีนี้ ตรงเส้นเนี่ยมาดูเอาอย่างนี้นะครับผมก็จะเขียนเส้นให้นะครับท่านก็ไปลากเส้นเอาตามนี้แหละนะครับ การลากเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับผมยกตัวอย่างให้สักมือหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับอันดับแรกเนี่ยผมจะทำชี้ลูกศรหรือบางทีก็ไม่ชี้หรอกนะครับให้ท่านเห็นว่าภาพเปล่าๆเดิมเป็นอย่างไรนะครับท่านควรจะเติมอะไรเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมก็จะเขียนให้อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับบางมือก็อาจจะเป็นสีแดงบางมือก็อาจจะเป็นสีฟ้าบางทีผมทำสีไม่ทันนะครับก็เห็นว่ามันชัดอยู่ก็ใช้ได้อย่างนี้นะครับอะไรดีแล้วผมจะไม่ได้เติมให้นะครับ เส้นเดิมๆดีแล้วแต่เส้นที่มันไม่สมบูรณ์หรือเส้นที่มันขาดหรือเส้นอะไรที่มันตำแหน่งที่ผมอยากเพิ่มเนี่ย ด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะค่อยๆชี้แจงไปทีละเรื่องนะครับแต่ว่าโอเคให้ทำตามนี้ไปก่อนนะครับ โอเคนี่คือที่ผม มาแจ้งความประสงค์วันนี้นะครับคือแจ้งวัตถุประสงค์ที่จะให้ท่านได้รับ 1 ตารางจริตของตัวเอง ตารางลักษณะมือของตัวเอง 2 คือเอา number จากตารางจริตนะครับ ที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ ไป เปิดในตารางรูปภาพดูนะครับว่า ตารางรูปภาพของท่านนะอย่างเนี้ยอย่างมือหมายเลข5เนี่ยคุณก็ไปเปิดที่ตารางหมายเลข5ในตารางรูปภาพดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวท่านเองมี อะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงในมือบ้าง แต่จริตอะไรต่างๆ ท่านก็ดูจากตารางนี้ได้เลยนะครับ ส่วนสมุดบันทึกด้านล่างนะก็บันทึกไว้นะครับ ท่านจะบันทึกเองหรือบันทึกในสมุดนี้ก็ได้นะครับ ในชีทที่ผมให้ไปเนี่ยนะครับ ว่ามันมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงบ้าง แล้วท่านก็คอยสังเกตการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าคงพอจะเข้าใจคงเป็นประโยชน์ ก็สื่อสารกันได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวส่วนต้นแบบว่าที่เปลี่ยนตรงตำแหน่งหลักทรัพย์เพราะอะไรที่เปลี่ยนเพิ่มตรงตำแหน่งเส้นวาสนาเพราะอะไรที่เปลี่ยนเพิ่มตรงอาทิตย์เพราะอะไรอย่างเงี้ยผมจะทยอยตัดคลิปให้เรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ